นี่เพื่อนๆ ช่วยแม่บ้านทอดปลาเค็มครับผม <laughs> ว้าว กับข้าววันนี้ครับผม ช่วยแม่บ้านทอดปลาเค็มครับผม มัวแต่ถ่ายรูป ปลาเค็มไหม้
ปลาเค็มไหมนะ
ปลาเค็มไหม้โดนแน่ <laughs> โอ้ไฟแรง
มาเลย
ไฟแรงครับผมอืมย้ายมานี่ก่อน แล้วก็ฉลาดนิดนึงครับผมอือหือ แรงมากครับผม นี่ครับเป็นบ้านทอดปลาเค็มครับผม แต่ว่า พอดีเตาถ่านไฟแดงครับผม ย้ายมานี่ก่อนแป๊บนึง อืม แรงมากครับผม ต้องย้ายที่แป๊บนึงครับผม
ใส่กระเทียมมาให้สองอัน
โอ้ โอ้ร้อนแรงมากครับผม กระเทียม
สองปีกเล็กๆอ่ะ
กระเทียมสองอัน ตกลงตกลงกระเทียมนี่เขาเรียกเป็นอันใช่ไหม กระเทียมสองอันนะ
เอาวางไว้
นี่ครับ ทำข้าวไปด้วย อ๋อดูวิธีการทำครับผม ข้าวควานสาครับผม ได้แล้วมั้งเนี่ย
ไหน
แต่ไฟมันแรง
เอาใส่จานเลย
เดี๋ยวอีกหน่อย
เออใส่จานเลยพอแล้ว
แม่บ้านบอกให้ใส่จานนะครับ ช่วยแม่บ้านทอดปลาเค็มครับผม
Okay.
เอา น้องแมวก็อยากมีส่วนร่วม อ่ะ อยู่ด้วยกันเนาะ แกงอ่อม
ไม่ต้องจับห่วงยาง
ไม่ไม่เคยนอนแล้วโดนเหยียบอ่ะ
แกงอ่อมแกงอ่อมอะไรนะ
ไม่เป็นอย่างนี้ไม่รู้
คิดว่าเป็นอะไรตรงนี้หรอ
แกงอ่อมอะไรนะ
หนูหลับเลยโดนเหยียบเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่มึงแกงแกงอ่อมอะไรนะ
แกงอ่อมกระดูก หมูใส่ฟักทอง
อยากเข้าใจไหมมันรู้ตัวเองแต่งงว่าทำไมหนูพูด
เออ แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผม
หนูบอกว่าแจมช่วยพี่ด้วย
ตอนนี้กำลัง
แต่มันพูดไม่ได้เข้าใจไหมคือคนพูดในใจอ่ะคือโดนอามอ่ะ
กำลังลวนลวนหมูอยู่ครับผม อืมฟักทองกำลังทำอยู่ครับผม
พอหนูจะลุกอีกเหมือนคนจะทำเหมือนคนจะลุกก็
แต่พ่อนี่ดิจะไป
อืม นี่ครับ แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผม กับข้าวยามเย็นครับผม แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทอง
โอ้ฟักทอง มัน เหนียวดี
อืม ฟักทองมันเหนียวดี
ต้องนันยาง
นะครับ อืม
รองเท้าเหรอ
นี่ครับ อันนี้ ไม่คนเหรอ
ยัง
อันนี้กำลังปรุงครับผม มองไม่เห็นเลยเนาะมืดเลย ก็ถ่ายแบบมืดๆนี่นะครับ ธรรมชาติดี แกงอม
ชาติลงโทษ
แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผม เดี๋ยว ลองย้ายที่ดู จะชัดไหม ครับ
ไอ้บอสหายไปไหนก็ไม่รู้
แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผมกำลังใส่เครื่องปรุงครับผม
มันจะถ่ายมือเรา
ลืมเปิดแฟลชครับผม ไม่เป็นไร กลับมาที่เดิม มองไม่เห็นครับผม อืม เพิ่งมาเปิดที่หลังครับผม ไม่เป็นไรเนาะ ใส่อะไรมั่งไม่รู้ครับผม เห็นแต่ เทใส่เทใส่อย่างเดียวครับผม ใส่อะไรก็ใส่ไปครับผม ขอให้อร่อยก็พอ แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผม แต่ฟักทองยัง ยังผลิตไม่เสร็จครับผม โรงงานกำลังทำการผลิตอยู่ นะครับ
จะจ่อยก็จะวินกูก็จะวินจะจ่อยน่ะ
ก็รอให้หมูเคี่ยวหมูไปก่อนครับผม ค่อยใส่ฟักทองทีหลังครับผม แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทองครับผม
อีเทิมอยู่กับไอ้บ้านน่ะ
เห็นแล้วเดินแล้วลอกไปเก็บขยะนี้น้องยิ่งซักผ้า
ตอนนี้ฟักทองกำลัง หั่นอยู่ครับผม